สวัสดีค่ะ บีนะคะ founder บริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching ค่ะ เทปนี้จะมาพูดเรื่องสเปคของชายนะคะ Asian ไทยตะวันตกยุโรปเหมือนกันไหมนะคะ คำตอบคือเหมือนกันทุกประการเลยค่ะ แปลกใจไหมคะจริงๆ ถ้าอยู่ในบริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching แล้วจะไม่แปลกใจ บริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching เปิดมาปีนี้เข้าปีที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะบีบอกได้เลยว่าผู้ชายทั้งโลกนะคะ จีนเกาหลีลาว เวียดนาม พม่า ออสเตรเลีย แคนาดา อเมริกา สวีเดน นิวซีแลนด์ เยอรมัน อะไรก็ตามค่ะ สรุปลงมาได้อย่างเดียวเลยคือ ผู้ชายไม่ว่าจะมีฐานะหรือไม่มีฐานะ อย่างแรกที่ดูเลยคือรูปลักษณ์นะคะ รูปลักษณ์หน้าตาที่เขาชอบนะคะ ทุกคนชอบผู้ชายทุกคนชอบคนหน้าตาดีถ้าเลือกได้ พูดตรงๆว่าผู้ชาย ที่ไม่มีฐานะ แล้วไปจีบคนหน้าตาดีแล้วแล้วพลาดมาเขาก็เริ่มรู้แล้วว่า เขาก็เลือกไม่ค่อยได้ แต่ถ้าตัดตรงไปที่ว่าเลือกเลือกได้หรือไม่ได้เนี่ยสมมติว่าเขาเลือกได้ ทุกคนถ้าเลือกได้เลือกคนที่เลือกผู้หญิงหน้าตาดีหมดนะคะ ถ้า หน้าตาดีแล้วบางทีมันเกินศักยภาพของเขาก็จะลงลงมาเป็นที่หน้าตาน่ารักนะคะ ทีนี้เนี่ยสรุปว่าผู้ชายเลือกหน้าตาก่อนนะคะ อพอหน้าตา หน้าตาอย่างที่ชอบเนี่ยรูปร่าง รูปร่างก็จริงๆแล้วมันก็ไปกับหน้าตาด้วยกันนะถ้าเกิดหน้าตาขอโทษนะคะถ้าหน้าตาดีแต่ว่าอ้วนอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นหน้าตาไม่ดีไปนะคะสำหรับชาย ผู้หญิงอาจจะคิดว่าเออหน้าสวยแต่หุ่นอวบหุ่นอ้วนเนี่ยก็ยังถือว่าน่ารักใช่ไหมคะผู้ชายคิดไม่เหมือนกัน ผู้ชายจะคิดว่าถ้าหน้าสวยหน้าน่ารักแต่หุ่นอ้วนเท่ากับไม่สวยค่ะ นะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาเราหน้าตาดีหน้าตาน่ารักเนี่ยมันมาพร้อมหุ่นนะคะเขาก็ชอบผู้ชายทั่วโลกเลยทั้งโลกชอบผู้หญิงหุ่น เพรียวแล้วก็ฟิตนะคะ สมส่วนสมส่วนนี้ก็คือ เอ่อไม่อวบนะคะผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงอวบเลย แล้วอวบของหญิงกับอวบของชายก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ อวบของหญิงเนี่ยก็คือ อวบอะอวบแบบอวบอะนะคะแต่ของชายเนี่ย แค่ บีจะพูดให้ให้ให้เข้าใจ สมมติว่าผู้หญิงสูงหนึ่งร้อยหกสิบแล้วน้ำหนัก ห้าสิบห้านี่เรียกว่าอวบแล้วนะคะ เอ่อหนึ่งร้อยหกสิบน้ำหนักห้าสิบสามก็เรียกว่าอวบแล้วค่ะ อันนี้คือภาพรวมนะคะเนี่ยเพื่อให้เข้าใจกันของผู้ชายถ้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบน้ำหนักห้าสิบนี่เรียกว่าสมส่วน ถ้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบแล้วน้ำหนักสี่สิบห้าเรียกเพรียวค่ะอย่างเงี้ยค่ะนะคะนี่คือภาพรวมจากการทำงานที่เราทำงานกับผู้ชายทั่วโลกนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้นี้แล้วเนี่ย ออพอผ่านเรื่องหน้าตารูปลักษณ์ไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นนิสัยใจคอ เอ่อ เรียกอะไรนิสัยน่ารักน่าอยู่ใกล้ เอ่อไม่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 คิดคบกับเขาเพราะเงินปอกลอกเขาที่เงิน เอ่อและเป็นผู้หญิงที่จิตใจดีนะคะ เท่านั้นเองค่ะผู้ชายไม่ได้มองอะไรมากกว่านั้นนะคะยกเว้นว่าเขา เอ่อต้องเข้าสังคมโดนบีบบังคับว่า ต้องมีคนที่เชิดหน้าชูตาเข้าสังคมทีเนี้ยผู้ชายก็จะเริ่มมองว่า เอ่อต้องต้องได้โปรไฟล์ที่เอาเข้าสังคมได้แล้วไม่ ไม่เขาเรียกอะไรอะเชิดหน้าชูตาไม่ไม่อายใครอะค่ะไม่อายใครนะคะ เอ่อกับยกเว้นว่าฝ่ายชายเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วต้องการหาคนที่ส่งเสริมธุรกิจด้วยกันเขาก็อาจจะหาคนที่ โปรไฟล์มาส่งเสริมกันนะคะบาง ที่เห็นก็จะมีแบบสมมุติว่าเริ่มทำธุรกิจแล้วก็จะหาคู่อยากได้คนทำบัญชี หรืออยากหาที่ทำบัญชีเป็นนะคะ หรือว่าอยากหาคู่ที่คนพูดภาษาอังกฤษเก่งด้วยนะคะก็คือมีทุกอย่างที่เขาหาบวกพูดภาษาอังกฤษได้นะคะเพราะว่ามาช่วยกันทำธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เนี่ยพอเราทราบอย่างนี้ซะแล้วอะ ก็ ถ้าเราอยากจะ popular หาคู่ง่าย ถ้าฟังที่บีพูดไปแล้วปรับตัวมันก็ทำให้เรา เอ่อหาคู่ง่ายขึ้นนะคะก็ เอ่ออันนี้มันเป็นความเป็นจริงจริงๆเลยของการหาคู่นะคะซึ่งถ้า คุณไปถามผู้ชายข้างนอกเขาอาจจะไม่กล้าบอกคุณนะคะแต่ว่า B B เอ่อ Bangkok Matching อ่ะอยู่ในธุรกิจนี้มานานแล้วอะ เอ่อบอกได้เลยค่ะว่าเวลาคนหาคู่เขามาบอกเราอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเป็นความจริงซึ่งว่าเป็นตามนั้นนะคะก็เลยบีก็อยากจะบอก บีก็หวังว่าก็จะไม่โกรธกันแล้วก็เอาเอ่อสิ่งที่เคล็ดลับที่บีบอกไปปรับใช้นะคะก็หาคู่กับพี่บีบริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching เทปนี้จบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ